สวัสดีครับ
ใครไม่ไม่สนใจอะไรกูเลย
เออวันนี้ผมโกตองจะมาสาธิต
ปออะ
ทำ ทำข้าวผัดหญ้าสุดอร่อยนะครับ
ปอไม่สนใจกูเลย
ดูครับ
ตอนสุดท้ายก็ไม่สนใจกู
ปอยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยตอนกูไปซื้อมาตูมน้ำมาตูมอยู่กับไมค์เลย
จริงป่ะ จริงป่ะ
ครับจริงมึงลองไปหามึงดู
โอ้ย
เฮ้ยเชี่ย
กำลังถ่ายทำวิดีโออยู่
เฮ้ยกูถ่ายทำอยู่ปัดต่อก็ปัดต่อ อย่าติดตลกครับอย่าติดตลก
เฮ้ย
แล้วก็ทำครับแล้วก็ถ้าเกิดจะให้มันอร่อย คุณแบงค์โรยผงมาเยอะๆครับ
ใครบอกพ่อเหรอ
ไม่ถ่ายหน้ามึงหรอกกูเกลียดหน้ามึงอยู่แล้ว
ไอ้สัตว์
โรยผงมาเยอะ
กูถ่ายเฮียแบงค์อยู่
ผงมาเยอะๆครับ
ออกไปเลย
มึงทำให้กูเกือบโดนยิงเข้า
ไปไหม
โอ้ยโดนกระทืบโกตองโดนกระทืบ
อะไรดู
ดูครับทำต่อแล้วก็ทำอย่างนี้ครับ
มึงจะตบให้จะออกไปหมด
เสร็จเรียบร้อยครับอาหารของเรา
ไม่ ไม่ได้อะไรเลย
ของแท้เลย
ดูครับดูครับ
วันสุดท้ายปอไม่ก็ไม่สนใจกูเลย
เราไมโครเวฟ ดูครับเราไมโครเวฟเราไมโครเวฟได้อย่างนี้ครับ
โอ้โห
โอ้ตบให้ว่ากูไปบอก
ย่าสดสำหรับคุณคนเดียวเลย
ก็เออแล้วก็เดินหนีไป
เออ มึง มึงสาดมา เฮ้ย โดนขากูเนี่ยไอ้เวน
โอ้โหพี่จ๋านะ